<laughs> ไม่ใช่แล้วโอ้ยอะไรเนี่ยหน้าตายิ้มแฉ่งนี้มันใช่ปะเนี่ยนะฮะเอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีผมชื่อเอิร์ธนะครับวันนี้เกมของ Roblox นะครับผมแน่อยู่กับมินิเกมชื่อมินิเกม Boku no Roblox Remastered นะครับผมแน่ก็ง่ายคือเป็น Roblox ในเกมของMy Hero Academy หรือว่า Boku no Hero Academy ผมชื่อมันยาวจังวะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็ทำการมารีวิวอัตลักษณ์ชื่อว่าอัตลักษณ์ DarkShadow นะครับผมนะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครรีวิวอัตลักษณ์นี้หรือว่าเขาสุ่มไม่เจอแน่ผมทำการสุ่ม5 Robux ด้วยการได้ระดับ rare นะครับผมเป็น DarkShadow นะครับผมดูว่าจะมีอะไรกันบ้างนะผมโอเคก็ไปดูระบบไปกันเลย
頭からアにしてホップステップじゃ楽しくない。
โอเคนะครับผมนะฮะตอนนี้ผมก็ทำการมาอยู่เซิร์ฟเวอร์ VIP ของผมนะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ VIP ของ เพื่อนๆที่ add มานะครับผมแน่ก็อัตลักษณ์อันนี้นะครับผมซึ่งเป็นระดับ rare นะครับผมนะสุ่มด้วย5 Robux เท่านั้นนะครับผมถือว่าดวงดีหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะโอเคนะครับผมซึ่งผมนี้ผมก็เวลอยู่ที่300กว่าซึ่งมันยังกากอยู่นะครับมันยังอ่อนด้อยอยู่นะครับแม่งชีวิตนี้ นะครับผมในกว่าจะฟาร์มได้มันก็ยากเช่นกันนะครับแต่ผมไม่ได้สายเปย์นะโอเคก็ทำการมารีวิวดีกว่านะครับผมนะซึ่งจะมี skill ทั้งหมดเท่าไหร่นับมาหนึ่งฮะ1 2 3 4 5 6มีหมด6 skill ถือว่า skill นี้ใช้ได้คุณผู้ชมนะผมนะ skill แรกคือ skill ตัว Z ชมนะเป็นการอัญเชิญ DarkShadow มาเป็นไงหน้าตาดูโคตรน่ารักดิดูดิหน้าตาเงอน่ารักมากเลยนะครับผมนะความสามารถก็คืออัญเชิญเจ้า DarkShadow มาหรือว่าเป็นแบบว่าอัตลักษณ์แห่งความมืดนะครับผมนะ ซึ่งผู้ใช้ในเรื่องของเนี่ยเดี๋ยวผมทำการ เล่าในตอนหลังที่ผมนะนี่ผมหน้าตาถือว่าน่ารักเชียวเนี่ยโอเค skill กดตัว Q เป็นการแบบว่าใช้แบบให้ DarkShadow เนี่ยทำการโจมตีนะครับผมเนี่ยลองนี่โจมตีเพื่อนโจมตีนี่ โจมตีเงี้ยงตบดิตบมันเนี่ยเป็นการแบบคว้างกรงเล็บแบบอย่างเมามัน <laughs> โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโจโจทุยไม่ใช่นะครับผมนะต่อไปนะผม skill ตัว X ชมนะสามารถทำให้ DarkShadow บินได้ชมนะดูดิปุ๊บบินได้ว้าดูดิใช้ DarkShadow ในการบิน ใช้ stamina พอสมควรนะแต่ว่าเราเอาไปเยอะผมนะ บินได้ทั่ว map บอกเลยว่ามันดีชมนะบินได้ด้วยอะไรด้วย ผมว่าถือว่าเก่งนะแต่ผมคิดว่ามัน PVP ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะมี skill ตัวนี้โอเคมี skill ต่อไปครับผม skill ตัว C เป็นการทุบพื้น ตู้มเป็นการปล่อยคลื่นพลังความมืดแบบรอบตัวชมนะคือถือว่าก็เก่งนะแต่คือให้มันไม่เก่งเพราะว่าค่า strength ผมมีแค่อะไรเนี่ยมีแค่800กว่ามันยังกากอยู่นะผมนะมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ถ้าแบบคนเดียวเวล 5,000 เงี้ยมาใช้ก็ถือว่าจะ OP นะผมนะ skill ต่อไปคือ skill ตัว V ชมนะผมเป็นการทุบพื้นชมนะเป็นการปล่อยแบบลูกบอลบอลเกงกิ ไม่ใช่บอลเกงกิมันเป็นแบบว่าปล่อยพลังความมืดไปจุดที่เราต้องการชมนะผมนะถือว่าเก่งเดี๋ยวลองแบบระยะไกลชมนะสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ชมนะแล้วก็ลองเอาเมาส์ไปนุบเนี่ยตัว V วีไม่โดนอีก <laughs> ไม่โดน โอ้เอ้าเมื่อกี้โดนใคร <laughs> ไม่โดนไงโอเคเดี๋ยวลองว่าปลาระยะไกลชมนะนี่เลยตรงนี้เลย วิเดี๋ยวเดี๋ยว DarkShadow Ball โอ้โหเป็นการแบบปล่อย ก้อนบอลขนาดใหญ่ชมนะเป็นแบบว่าบอลแห่งความมืดเนาะผมคิดว่าถ้ามันอยู่เป็นกระจุกเนี่ยน่าจะตายนะ ส่วนใหญ่คือเป็น skill แบบ splash หรือว่าตีหมู่เนาะนี่ฟุบมี ตีหมู่ ตีหมู่ยิงหมู่อีกโอ้โหโดนนี่ระยะไกล cooldown skill ตัว V ก็ประมาณ10กว่าวิมั้งครับผมนะก็รอนานนิดนึงแต่ตัว C คือใช้ได้ก็รัวพอสมควรนะครับผมนะตัว Q ก็รัวเหมือนกันนะผมชงเชงชงเชงนี่แล้วก็บินไปหามัน นี่บินไปหาเลยพวกนี่บินไปเลยแล้วก็ skill C ป้ม เพ่งมันคือระยะมันกากมากชมนะโอเคลองนี่ตรงนี้ดีกว่า ชูมโอ้โหผมคิดว่ามันต้องแบบ ต้องบินสูงๆแล้วก็ยิงนะชมนะน่าสนใจนะเดี๋ยวผมลองบินชมนะบินเลยต้องกดตัว X ค้างด้วยชมนะ เอ๊ะต้องกดค้างด้วยไม่กดค้างคือก็ไม่ได้โอเคยิงใครดียิงดีกว่าเพื่อนยิงเลยยิงไม่ได้เหรอโอ้โหเสียใจลองขึ้นที่สูงแล้วก็ วิ่ระเบิดไปขั้นโลกชุบ โอ้โหมัน <laughs> อันตรายนี่มันยังไงอะมันต้องระยะใกล้สุดนะคือพลัง Shadow Ball แบบปกติมันควรจะยิงไกลไงแต่มันแบบยิงใกล้ มันควรจะดีใจไหมเนี่ยโอเคลองดิ ปุ่ม โอ้โหมันไม่ค่อยโอ้ยแรงแรงแรง <laughs> ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคอะไรนะผมนะโอเค skill สุดท้ายคือ skill ตัว S จบนะผมเป็นการใช้ skill อะไรเอ่ยมันชื่อว่า skill อะไร เป็นการแบบเป็น Body Black Body นะครับผมเป็นการที่ว่า ทำแบบเอาง่ายคือเงารอบตัวชมผมปุ๊บ นี่โอ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเป็นชุดเกราะชมผมเฮ้ยชุดเกราะ DarkShadow <laughs> เฮ้ยมันเท่มากชมผมนะเขามาเพิ่มแบบพลังโจมตีและการใช้ stamina ระดับสูงชมนะเฮ้ยอย่างเท่ผมให้เลย10เต็ม10ใครชอบบอกว่าอันตรายกว่าเท่ๆก็นี่ได้ชมนะเฮ้ยเท่ชมนะ ลอง skill ดิ มันแบบว่าเพิ่มอะไรบ้างเนี่ย ผมคิดว่ามันแค่เพิ่มแบบพลังแบบดูดิรู้สึกว่าเป็นแค่ชุดเกราะชมนะเพิ่มแบบพลังการโจมตีที่แข็งแกร่งแต่คือ skill ใช้ไม่ได้ใช้ skill ชมนะกดตัว Z X V C ไม่ได้ทุกอย่างเลยถ้าเราเอามีดดาบมาล่ะมีดดาบมา ลองนี่ตีอะไร โชเชงโอ1,000ผมคิดว่า ก็โอเคนะเดี๋ยวลองการมาลองกับระดับสูงชมนะเดี๋ยวขอปลดกันให้ชมนะบินกันเลย บินไปกันเลยนะจะได้แบบเร็วๆนะเดี๋ยวไป เอาไม้เขาไม่ไหวเขาเอาโจรกระจอกนะ ผมคิดว่าแบบมันก็โอเคนะแต่คือมันเท่ ที่มีชุดเกราะไงชุดเกราะสวมร่างโอเควิ่งเร็วขึ้นเลยขึ้น โอ้โหพลังแบบออร่าเกราะ มันตีวะ เฮ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมอัพค่า duration มันศูนย์ นะครับผมโอเคอัตลักษณ์นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมของเจ้า DarkShadow คุณผู้ชมคิดไงกับอัตลักษณ์นี้ผมคิดว่ามันก็โอเคนะมันแบบว่า สามารถใช้เชิงรุกเชิงรับได้ครับผมนะ บินได้ด้วย เนี่ยผมมาบินบินนี่งี้บินถือว่าเจ๋งนะผมแล้วก็ปล่อยลูกบอลพลังได้ด้วยถือว่าเก่งแล้วก็ขวดคู่ต่อสู้ได้อย่างเมามันใครเข้ามาใกล้ก็ตายเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยที่จะเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าโดนเอาไม้ตบทีก็น่าจะตายนะ <laughs> ผมคิดว่าตอนนี้ก็เหมาะกับการ PVP แบบใกล้หรือเปล่านะ ไปกับเป็น skill ผลักคู่ต่อสู้ปล่อยแบบ Shadow Ball เนี่ยยิงมาเลยหรือเปล่าวิว นะฮะแล้วก็แบบปล่อยเอาก็ใส่ชุดเกราะได้ก็แค่แหละมันเท่ตรงนี้เลยครับผมนะ ก็คือใส่แล้วเราก็เอาแบบใส่มิดดาบแล้วก็บวก PP มามันเนี้ยก็คือว่า ก็โอเคนะครับผมนะโอเคก็ใครชอบใจรีวิวนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยเลยนะครับผม1ไลค์เป็นกำลังใจเนาะกดให้เองนะคน1ไลค์ให้ผมนะแล้วก็ใครชอบมากเป็นกำลังใจก็กด subscribe กดแชร์คลิปนี้นะครับผมนะก็มีข้อผิดพลาดเป็นประการใดก็ต้องขอโทษนะครับผมนะโอเคก็ผมขอการไปเล่าประวัติของเจ้าผู้ใช้ของเจ้า DarkShadow ผมนะโอเคถือว่าใครเป็นผู้ใช้อัตลักษณ์นี้ก็ไปดูดีกว่านะครับผมไปกันเลยยี่ โทโคยามิ ฟูมิคาเกะ ฉายาเจแพ็คฮีโร่ เกิดวันที่ 30 เดือนตุลาคม อายุ 16 ปี สูง 158 ผมสีดำ ตาสีแดง กรุ๊ปเลือด AB ผู้ใช้อัตลักษณ์ DarkShadow โทโคยามิเป็นหนุ่มตัวเตี้ยที่มีส่วนหัวเป็นนก ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ใช้อัตลักษณ์ DarkShadow ก็ยังเป็นนกเหมือนเดิม ร่างกายเป็นคนปกติทั่วไป มีแค่ส่วนหัวนั้นแหละเป็นแค่นก เพราะเป็นมาตั้งแต่เกิดไงล่ะ ตัวของโทโคยามินั้นมีนิสัยที่เงียบขรึม จริงจัง ไม่ค่อยพูดกับใครสักเท่าไหร่ ตัวเขานั้นชอบความมืดเป็นอย่างมาก จะเป็นที่มาของอัตลักษณ์ DarkShadow ค่า stat หรือค่าพลังของโทโคยามิ พลัง 2 เต็ม 5 speed 3 เต็ม 5 เทคนิค 4 เต็ม 5 ความฉลาด 3 เต็ม 5 การร่วมทีมกับเพื่อน 5 เต็ม 5 และนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของโทโคยามิฟูมิคาเกะนะครับผมก็เป็นผู้ใช้อัตลักษณ์ของ DarkShadow สุดเท่นั่นเองนะครับผมก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ちょちょちょでこちょ最高潮で弾けよ。だって人生は一回きりでとね乾いてた気がするから、とりあえずチョコレート。